สวัสดีครับพี่น้อง สุผู้สุคนสุหม่องสุบ่อนนะครับเนาะมื้อนี้เกษตรไทบ้านนะครับ หลังจากฝนตกเราออกมาเบิ่งนาครับพี่น้อง โอ้พี่น้องมึง น้ำนะครับนี่ ที่ผมไถตอนนั้นเนาะ น้ำเต็มเลยพี่น้องไง ปีนี้ ฝนตกแต่หัวปีนะครับเนาะ น้ำก็จะมาเร็วจักหน่อยนึง <laughs> โอ้เบิ่งน้ำพี่น้องเบิ่งความ อุดมสมบูรณ์ ของทุ่งนานะครับมีน้ำ พืชผักบ่ว่าเป็นต้นกล้วยต้นหยังนะครับ กะ อุดมสมบูรณ์ดีครับพี่น้อง เขียวชะอุ่มพอแล้วเนาะ โอ้ อันนี้มันอย่างเนาะขาวๆนี่ เขาที่เอิ้นมองจะ กี้ก็จะเอิ้นเคียงปลานะครับนี่ขาวๆนี่พี่น้อง สำหรับปลามันนี่เป็นปลาอีเดือดนะครับนี่ปลาจีเดือดนะครับขึ้นมาวางไข่ คือจะออกมาตรงจากสระนี่ครับพี่น้อง ตรงนี้ไถบ่ได้เลยครับพี่น้องนี่น้ำไหลนะครับ น้ำไหล น้ำไหลน้ำไหลนะครับต้อง ได้คัดน้ำออกนะครับก็สิ เฮ็ดหยังได้นะ ให้พุ่นก็ ขาดแล้วพี่น้องมันขาด เนาะ ไหนเนาะ พาพี่น้องออกมาเบิ่งทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะครับ พุ่นนะครับพี่น้อง เบิ่งตรงนี้นะครับว่าน้ำหน่อยน้ำไหลปานใด มันได้ก็ขาดเลยพี่น้องเนี่ย พี่น้องเห็นไหมครับ นี่ ขาดบักลึกเลย <laughs> ต้องได้มาปั้นแล้วนะครับนี่เนาะน้ำมาแห้ง นะครับ อันนี้ต้น มาเบิ่งต้นพะยุงนะครับปลูกได้ก็ประมาณ ปลูก สิครบปีแล้วนะครับพี่น้องเนี่ยเนาะ ต้นพะยุงครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องต้นพะยุง ก็ใหญ่เร็วด้วยแหละครับพี่น้องพะยุงนี่นะครับเนาะ ผมปลูกเดือนสิงหาครับเนี่ยปีที่แล้วนะครับเดือนสิงหาปีที่แล้ว ต้นพะยุงนะครับ โอ้ บรรยากาศดีครับพี่น้อง ลมพัดเย็นๆ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ เบิ่งน้ำทายาวังนะครับ ต้นสักก็กำลังสิใหญ่ครับ กล้วยก็โอ้ เห็ดอย่างน้อพี่น้องเบิ่งเห็ดอย่างนี้ครับนี่ครับเห็ดตะปูนะครับนี่เห็ดตะปูหน่อยครับพี่น้อง เห็ด นี่ครับ เห็ดตะปูหน่อยโอ้ หมกใส่ใบอีตูนะครับพี่น้องเนาะหมกใส่ใบอีตู <laughs> แซ่บไปเลยนะครับ นี่ครับ ก็มีแนวอยู่สุไฮนะครับนี่พี่น้อง มีแนวอยู่สุไฮนะครับ ทางนั้นเพิ่งก็จะปลูกอ้อยครับพี่น้องปลูกอ้อยนะครับ น้ำเยอะครับ กับว่านมาสิว่านเขาว่านไว้แล้วพี่น้องเนี่ย ต้องได้ ตกกล้าดำนาเอาแล้วหน่อยเนาะ อันนี้ข้างล่าง2-3ไร่นี่พี่น้อง โอ้ลมแห้งพี่น้อง ลมแห้งดีเนาะ เย็นดีเย็นสบายนะครับ3ไร่นี่มันจะคันแท้ขาดไปแล้วนะครับเนี่ย ก็เลย บ่มีน้ำขังเนาะ แต่ว่าผมไม่ได้มาปิดคือว่าผมปล่อยไว้ นะครับ มีแน่อยู่ใส่ให้ครับ น้ำ เบิ่งบรรยากาศรอบๆให้พี่น้องเห็นนะครับ ผมมีอย่างไรนะครับวันนี้พาพี่น้องมาเบิ่ง ตรงนานะครับฝนตกแล้วครับน้ำไหลนะครับ ต้องได้ตกกาแล้วนะโอ้ลมเย็นดีพี่น้องลมเบื่อหนวกหูมันเนาะ ครับ เป็นต้นไม้พยุงนะครับนี่ไม้พยุง ใหญ่เร็วนะครับไม้พยุงนะครับ เป็นแม่นะครับ โอ้ลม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  เอา คลิปนี้กับผมมีหลายนะครับพี่น้องเนาะ พาพี่น้องมาเบิ่ง ทุ่งไฮ่ทุ่งนานะครับ เบิ่งน้ำนะครับ พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ช่องเกษตรไทบ้านนะครับ ก็บ่มีหยังครับ อยู่ไฮ่อยู่นานี่แหละ บ่ได้ไปทางใดนะครับ ก็พาพี่น้องเบิ่งไฮ่เบิ่งนาเบิ่งน้ำนะครับ ฝนตกนะครับ เอา ชีวิตชาวนาครับ เสียงเขียดอีแอน้อยฮ้องแอบๆ อยู่นี่ครับ โอ้ หญ้าหลาย ไถก็บ่ได้ น้ำหลายพี่น้อง เอา สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ฝากไปนำทุกผู้ทุกคนแล้วเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ